6 เคล็ดลับสร้างความสำเร็จ วันนี้นะคะตุ๊กตามีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพวกเราทุกๆคนค่ะ ถ้าวันนี้เราทุกคนอยากสำเร็จต้องเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ประโยคนี้ได้ยินกันบ่อยเลยนะคะ แต่เป็นหัวใจหลักเป็นเคล็ดลับแรกของความสำเร็จเลยค่ะว่า ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ จิตตั้งต้นในการลงมือทำไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าจิตตั้งต้นของคุณเชื่อสิ่งใด ปลายทางจะเท่ากับสิ่งนั้นเสมอ คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะปลายทางจะเท่ากับทำได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 2 คุณต้องเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆค่ะ เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าวันนี้คุณจะทำบางสิ่งบางอย่าง โดยที่คุณไม่รู้ คุณจะไม่สามารถบอกผู้คนในสิ่งที่คุณไม่รู้ได้ คุณจะไม่สามารถให้บริการหรือให้สินค้าในสิ่งที่คุณไม่รู้ได้ค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 3 นั่นก็คือ วางแผนงานแบบคร่าวๆค่ะ คุณวางแผนงานเบื้องต้นเลยว่าคุณจะทำยังไง อย่าคิดว่าแผนงานที่อยู่ตรงหน้ามันยังไม่ work มันยังไม่ดี คุณจะไม่สามารถเจอแผนงานที่ดีได้ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นวางแผนงานตั้งแต่เบื้องต้นค่ะ เพราะแผนงานที่ดี มันจะเกิดขึ้นจากเคล็ดลับข้อที่ 4 นั่นก็คือ การลงมือทำทันทีค่ะ การลงมือทำจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ตรงค่ะ มันจะทำให้คุณเห็นว่าเนื้องานคุณจะต้องพัฒนาปรับปรุงอย่างไรบ้าง และการที่จะพัฒนาคุณให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณจะต้องเอาจิตของคุณได้รับประสบการณ์ตรง นั่นก็คือเคล็ดลับข้อที่ 5 ทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะไม่มีวันรู้จักกับคำว่าเชี่ยวชาญค่ะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอจะทำให้คุณเก่งขึ้นชำนาญขึ้นค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายนั่นก็คือ ให้เวลาและอดทนรอจนกว่าจะสำเร็จค่ะ คุณต้องให้เวลาตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง แล้วตุ๊กตาอยากจะบอกความลับกับพวกเราทุกคนค่ะว่า ไม่ใช่ว่ายังไม่สำเร็จค่ะ คุณกำลังอยู่ในระหว่างทางค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่สำเร็จ แต่เรากำลัง on process กำลังย่างก้าวไปกำลังเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เราไปสู่เส้นทางความสำเร็จค่ะ และคุณจะมีความสุขในการอดทนรอมากเลยค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ หวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์จากคลิปที่ตุ๊กตาทำนะคะ ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้กับเพื่อนร่วมโลกค่ะ